สวัสดีชาว BumpUpTV ครับวันนี้อยู่กับผมบัมกลับมารับหน้าที่รีวิวตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับหลังจากกลับมาจากสงกรานต์เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกันบ้างนะครับวันนี้น่าจะกลับมาถึงกรุงเทพหรือว่ากลับมาถึงบ้านกันหลายๆคนเรียบร้อยครับวันนี้นะครับผมไม่ได้รีวิวโทรศัพท์มือถือหรือว่า gadget อะไรแต่อย่างใดครับแต่ว่าผมกำลังจะรีวิวอุปกรณ์หนึ่งที่มีความสำคัญมากๆกับการใช้ชีวิตหรือว่าการแบบรีวิวของผมนะฮะนั่นก็คือแว่นตานั่นเองครับวันนี้ครับแว่นตาที่ผมจะเอามารีวิวนะครับเป็นแว่นตาจาก Shaders นะครับรุ่นของเขาก็คือตัว Shield Series นะครับที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้คุณผู้ชมครับแว่นตาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยด้านข้างก็จะมีตัว Panoramic Shield นะครับหรือว่าเป็นการป้องกันด้านข้างแบบนี้แว่นแบบนี้ปกติถ้าเกิดว่าเป็นผมนะ สมัยก่อนก็จะมีแบบว่าเรียกว่าใช้แบบนี้ในกรณีที่เข้าไปทำแลบนะครับเพื่อป้องกันพวกสารเคมีหรือว่าละอองอะไรต่างๆแบบนี้นะครับผมเห็นในรีวิวหลายที่ก็มีการใช้ในโรงพยาบาลพวกคุณหมออะไรต่างๆเพราะว่าป้องกันพวกแบบพวกที่เป็นแบบพวกน้ำหรือว่าละอองอะไรกระเซ็นเข้าตาอะไรเงี้ยเชื้อโรคอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้คอนเซ็ปต์ของแว่นตัวนี้นี่นะครับเป็นการร่วมมือกันนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมมือกันระหว่างเมืองไทยนะครับไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะครับผลิตแว่นตัวนี้ออกมานะครับรุ่นของเขาก็คือตัว Shield Series หรือว่าเป็นการป้องกันนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเนี่ยผมลองใส่ดูแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับผมว่าคอนเซปต์ของเขาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการป้องกันนะครับ แนวที่ถ้าบ้านเราตอนนี้ยุค New Normal ก็คือการป้องกันตัวโควิดเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะครับเราปิดแมสแบบนี้แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการขยี้ตานะครับเวลาที่เราจะขยี้ตาปุ๊บอ๋อเราใส่แว่นอยู่แบบนี้ก็ป้องกันได้รวมถึงนะฮะมันจะป้องกันในเรื่องของพวกฝุ่นละอองต่างๆนะครับ PM 2.5 ได้จากทางด้านข้างขนาดด้านข้างตรงนี้นี่ครับตัว Panoramic Shield ของเขาเนี่ยจะมีความใสและเราสามารถที่จะมองเห็นนะมองเห็นด้านข้างได้อยู่ด้วยนะครับแว่นตาตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีสันที่เรียกว่าหลากหลายมากๆทีเดียวครับแว่นตาของเขานะครับจะมาพร้อมกับสีนะครับเรียกว่าเป็นแบบเพียบ 6 สีด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัว Amber Wood นะครับสี Rose นะครับสีออกเป็นสีแดงนะครับ Clear Crystal นะครับสี Smoke นะครับสี Peppermint แล้วก็สีที่เป็นตัว Sea Blue หรือว่าสีน้ำเงินนั่นเองครับนอกจากสีสันที่มันหลากหลายแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับมันมี2กรณีด้วยกันที่เราจะใช้งานนะครับกรณีที่เราแบบไม่ได้ใช้เป็นแว่นสายตาเราอยากจะใส่แบบออกไปข้างนอกชิลๆแบบนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นการป้องกันด้านข้างด้วยนะปิดแมสเดินออกไปแบบนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ไปอ่านหนังสืออะไรก็ไม่ต้องกลัวเวลาที่เราจะเอามือเข้ามาขยี้ตาหรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นแว่นสายตานะครับตอนนี้เนี่ยทาง Shaders เนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นในเรื่องของการตัดเป็นแว่นสายตาในราคาที่อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับแต่ว่าช่วงของคุณเขาเรียกว่าช่วงสายตาของคุณต้องอยู่ระหว่างบวกลบ 300 นะครับเขาจะบอกไว้ประมาณนี้ก็สามารถที่จะไปตัดที่บูธของเขาได้ครับอย่างแว่นที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะก็จะเป็นแว่นที่ผมตัดออกมาเป็นแบบแว่นสายตานะครับอย่างผมเองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องสายตาเรื่องของการแบบเรียกว่าสายตาที่ต้องการแบบมองใกล้ๆชัดๆเพราะว่าบางทีเราแบบไปถ่ายงานแล้วตัดต่อวิดีโอเยอะๆหรือว่าเล่นโทรศัพท์มือถือเยอะแบบนี้นะครับมันทำให้สายตามองใกล้มันเริ่มมีปัญหาครับผมก็เลยตัดมาเป็นแว่นสายตาด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับแว่นตัวนี้เนี่ยยังมีคุณสมบัติที่พิเศษอีกหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ anti fog เคยสังเกตไหมบางทีแบบถ้าเกิดเราปิดแมสอยู่แล้วเวลาหายใจขึ้นมามันจะเป็นแบบเขาเรียกเป็นแบบขึ้นมาเป็นไออะไรแบบนี้นะครับตัวนี้จะมี anti fog ป้องกันในเรื่องของไอต่างๆด้วยนะครับเลนส์นะครับสามารถป้องกันรังสี UV ได้ถึง 100% นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวนี้ครับยังป้องกันในเรื่องของ blue blocking นะครับหรือว่าแสงสีฟ้าที่มันมาจากพวกมือถือหรือว่าหน้าจอพวกคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็ป้องกันแสงสีฟ้าไม่ให้สายตาของเราเนี่ยเสียไปก่อนนะครับแต่นี่เรียกว่าเสียไปแล้วยังไม่อยากให้เสียมากไปกว่านี้ครับและตัวนี้ครับยังป้องกันในเรื่องของแสงแดดด้วยนะครับเวลาที่เราออกไปด้านนอกเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะปรับสภาพของตัวเลนส์ด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นเลนส์ที่เป็นแบบสายตาหรือว่าปกตินะครับจะปรับสีให้เป็นสีดำนะครับป้องกันแสงแดดของเราได้ด้วยครับมาพร้อมกับรูปทรงนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บไซต์จะเห็นว่าเขามีรูปทรง2รูปแบบด้วยกันนะครับแบบกลมนะครับกับแบบเหลี่ยมเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะผมบอกเลยว่าราคาของเขาถ้าเป็นแบบที่ไม่ใช่สายตานะคุณผู้ชมครับ 1,990 บาทเป็นราคาโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปสั่งได้เลยแล้วก็คุณสามารถที่จะใส่โค้ดอะไรต่างๆผมจะใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับไปสั่งได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเป็นแว่นสายตา 2,990 บาทผมว่าคุ้มมากๆเป็นแว่นสายตาด้วยนะครับสามารถออกไปเดินชิลข้างนอกได้ด้วยแล้วก็เป็นการป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสฝุ่นละอองต่างๆได้ดีเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็เอาอุปกรณ์นี้มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองเอาไปใช้แล้วลองไปหาใช้กันเพราะว่าดวงตาเป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามากๆเลยครับมีแค่คู่เดียวเท่านั้นและสมัยนี้นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์ต่างๆมันจะทำให้สายตาของเราเนี่ยเสียเร็วยิ่งขึ้นนะครับป้องกันเอาไว้ดีกว่าฮะโอเคครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกลับมารับหน้าที่รีวิวนะครับทีนี้ก็จะมีรีวิวอีกเพียบเลยที่รอเข้าคิวอยู่ครับขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับของช่องของ BumpUPTV วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ